จะกล่าวถึงการเกิดก็เป็นทุกข์ คำว่าการเกิดก็เป็นทุกข์เบสิกง่ายๆคือ มนุษย์เกิดมาก็ร้องใช่ไหม เนื้อแดงๆเอาน้ำไปล้างนี่แสบทั้งตัวบุคคลที่ ระลึกชาติได้เขาบอกปวดแสบปวดร้อนมาก ตอนที่เกิดน่ะ ตั้งแต่ในท้องก็นอนขดอึดอัดอยู่ ตอนคลอดก็ กว่าจะคลอดออกมาได้ทั้งแม่ทั้งลูกเป็นทุกข์ไหม ชาติปิทุกขา การเกิดก็เป็นทุกข์อันนี้หนึ่งนัยยะคือเกิดด้วยกายหยาบ เกิดด้วยธาตุที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ อีกหนึ่งนัยยะ คำว่าการเกิดเป็นทุกข์นั่นก็คือเกิดด้วยสังขารจิต ที่เป็นอกุศล โทสะเกิดโมหะเกิดโลภะเกิด ร้อนรุ่มในจิตในใจ เคยพิจารณาไหม เป็นทุกข์มากนะ ความโกรธเกิดกว่าจะดับมันได้มันเผามันลนอยู่นี่นี่แหละอันนี้ชัดเจนมากเลย ดังนั้นการเกิดมีสองนัยยะที่ว่าเกิดเป็นทุกข์คือเกิดด้วยกายหยาบก็เป็นทุกข์ต้องเกิดแก่เจ็บตายไปตามสภาพธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแต่การเกิดด้วยสังขาร คือ ความคิดภายใน โดยเฉพาะที่เป็นอกุศลเนี่ยเป็นทุกข์ แม้เป็นกุศลมันก็เป็นทุกข์ที่ต้องเกิดดับ แต่ก็ต้องดำเนินในทางบุญกุศลเพื่อไปถึงที่สุดแห่งธรรมดังนั้นคำว่าการเกิดเป็นทุกข์อีกหนึ่งนัยยะคือสังขารจิต ความคิดปรุงแต่ง ในใจที่มันเกิดด้วยโมหะโทสะนี่เป็นทุกข์อย่างยิ่งมันจะเผาลนดวงจิตดวงใจ เมื่อโลภะโทสะโมหะเกิดด้วยสังขารจิต จะเผาลนดวงจิตดวงใจของบุคคลที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้หัด ไม่ได้มีธรรมะคุ้มครองด้วยศีลสมาธิปัญญาด้วยทานศีลภาวนาเขาจะรับทุกข์เต็มๆเมื่อทุกข์ในใจเต็มร้อยแม้กายจะเป็นมนุษย์ ก็เชื่อว่าในใจเป็นอะไร เป็นอีกภพภูมิหนึ่งที่ว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ ใจเป็นสุขก็เป็นสวรรค์ใจทุกข์ก็เป็นนรก ดังนั้นเราก็ตกนรกมามากมายแล้ว เศร้าหมองไม่ชัดเจนก็เป็นโมหะก็เป็นเดรัจฉานภูมิแล้ว ดังนั้น สิ่งนี้มันก็ควบคุมไม่ได้ด้วย จึงต้องเจริญสติ สร้างบารมีทานศีลภาวนาเพียรดูจิตดูใจเพื่อป้องกัน ความทุกข์ที่จะเกิดคือสังขารจิตนี้ แยกแยะ ดับจึงมีความเพียร4อย่าง 1. เพียรรักษาความดีที่ทำมาดีแล้วคือเกิดด้วยความดีแล้ว 2. เพียรสร้างความดีเพิ่มเหมือนเราขณะนี้กำลังสร้างบารมีสร้างความดีเพิ่ม อันนี้ถูกต้อง 3. เพียรละบาปอกุศลที่มันเกิดขึ้นแล้วทำลงไปแล้วนี่คือละออก และประการที่4สำคัญมากเมื่อละบาปออกไปแล้ว อย่าสร้างบาปใหม่เพิ่ม ระวังสังขารจิตที่มันปรุงไปทางอกุศลที่มันเกิดขึ้นมาใหม่น่ะดับมันให้ได้ที่คุณพ่อบอกว่าโกรธแต่รู้ทันแต่ดับอันนี้ใช้ได้อันนี้คือความเพียรถูกต้อง ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราต้องมีธรรมะในใจและก็ใช้ได้ตลอด พอมันจะเกิดหลับอยู่มันก็เกิด ไม่ได้อยู่ต่อหน้าอาจารย์นะมันเกิดได้ทุกที่ไง มันจึงอันตรายถ้าเราไม่มีธรรม ดังนั้น คำว่าการเกิดเป็นทุกข์จงทำความเข้าใจและลงมือเพียรกระทำป้องกันในทุกข์นั้นอย่าให้เกิด หรือเมื่อเกิดก็ดับให้ได้อนุโมทนา